เมื่อคืนพี่มิวโคตรเอาเรื่องเลย
โคตรกัด
ยิงคนเดียวเนาะ14คิวอ่ะ ผมเอาจริงแล้วพี่ผมเอาจริงแล้วพี่
เก็บกดไงเกมก่อนก่อนตายก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
กำลังอยากนอนยังวะ อืม โอ้ยอย่าเจ็บปากว่าข้าจะสูบแล้วปากแห้ง ดึงจะสูบออก จะวางหนาไปแต่มีบ่เนี่ย โอ้ย
มี
โอ้โหย
Watch out!
เอาดีเอาดีมีคนรอ เออ
เฮ้ย อยู่บนนู่น
ข้างล่างนอกข้างล่างนอก
ดึงได้ปะ
ดึงอยู่ดึงอยู่ ตรงไหนวะ
Enemies ahead!
มี
สโมก
มีอะไรไม่รู้
นั่งได้วะ
ชิดได้ปะ
อย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้ อันยาวมี จากใดวะ
อยู่เปล่า
อยู่ได้พี่
เห็นอยู่แถวนั้นนะ
Marked a location.
เออแต่ข้างบนนะไม่เห็น หลังนะ
หลังมา ชุบพี่
เอาตีพี่ปะ
หลังเขาข่อย
เหมือนจะมีอีกตัวนะมาข้างหน้า
มีพี่มีสโมกมีบ่พี่นัทปิดหลังให้ผมนะ
เดี๋ยวเป็นระเบิดอีก เดี๋ยว
เดี๋ยวนา เฮ้ยระวังบนยิงเพื่อน อยู่หินมั้ง
Marked a location.
หลังเนินนี่
สโมกไข่อยู่ตรงเนินอ่ะ
ลมหนึ่งแล้วดิเอาบ่
เราไปอยู่เบื้องหลังให้บัดทีนี้ มันสิจิ้มเจ้าบ่
ยังมันออกสายมา
สโมกเต็มเลยเต็ม
หมุนนอกกันบ่
ดึงได้โล
Watch out!
มาแล้วนะผม
เต็มไปไกลอ่ะ
เฮ้ยไป
หลังมาหลังมา หลังยิงหลังยิง
เห็นเห็น กองฟาง
Watch out!
อยู่บนนี้มีอยู่นะ
ตรงไหนวะพี่
ตรงรถกับพี่วัด เห็นไหมรถวิ่งนอกวงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็รถ
รถ พี่สโมกแน่มีสโมกบ่พี่แนทโอ้โห
Marked a location.
เจ้าแปะสโมกแน่
หมดแล้ว
แต่ว่าขออย่างเด้อ
หลังก็ หลังก็หลัง
วะ พี่แนทลบพี่แนทโอ้รถส้นโทษเลยเพื่อน SLR บ่ หมวกก็บ่มีโอ้ตาย
มีสโมกไหม
เขาไม่มีสโมองค่ะเขาหมดแล้ว
บ่ รถ
Marked a location.
ไม่หูเลสโซน
เจ้ามีสโมกอยู่บ่
บ่มีแล้ว <laughs> รถก็บ่มีแล้ว บอกเจ้าเก็บสมองไว้หลายวะ เมื่อกี้บ่แปะสโมกแปะไปจั่งสโมกบ่ถึง
เออเออ
<laughs> เรียนส้น
บ้าเออ
ทำบ่วะ
โดนทุกวันเลยอะ
วงจะมาวะ
เขาจะ
เก็บสโมกก่อนโอ้ยยาวไปเบิดแล้ววะ ข้างหน้ามีเด้อ ขวามือ
เขามีจอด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 เขาซ้ายมือ
เคลียร์ไกลๆเลยเคาะเหี้ย
เออเออ
นี่เด้รถใหม่
มีคูณแปดแล้วก็มีเอดัก
เจ้ามีสโคปหยัง
แล้วก็มีคูณหก
ฮัลโหล
อะไรนะคะ
ไอ้ตามันมีสโคปหยัง
3 กับ 4
เอาหกไป
อืมมีหก มีเขามีหกเหลืออันหนึ่ง
เอาน้ำพริกเน็ตเหลือ
อืมไม่ได้ใช้ แล้วก็เอดักถือไว้เท่ๆไปงั้นแหละ
สโมกไป
ไป เห็นมันบ่
อืม
พี่แนทมันคือรถพี่ หมวกกูเห็นบ่มีแม่งเอ้ย วงไม้ตะ
ขอไปก่อนขอไปก่อน
วงมาวงมา
เนาะบ้าน
Enemies ahead!
ปึ้งอยู่ปึ้งอยู่
Enemies ahead!
ตายวง ตายตายตาย เรือข้างบ้าน บ้านฟ้า
โอ้ยวงเข้าบ้านนี่
ข้างหน้า อุ้ย MK คูณ8
อืมดับเข้าเออเฮ้อเฮ้อ
บ้านใดวะบ้านใดอยู่ใดวะ
Enemies ahead!
อยู่ชั้นสองบนบ้านเลยพี่เห็นหน้าต่าง ไม่เข้าหัวนะ
หมวกหายวะ
มาเก็บในกล่อง
Marked a location. I got supplies.
หลังคาหลังคา ล็อก
เอาวะนี่เขาเรียกว่านี่
Enemies ahead!
หลังคาล็อกนะ
มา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 
รถมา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 รถเข้าบ้านรถชนบ้าน
มาทางไหนมาทางไหน
Marked a location.
รถมาชนบ้านพี่ทางนู้น
หมูมัน ไอ้ตาวงมา
ก็ลงไปก็ลงไป
ไปตัวเอง
รถพี่ บ่ขึ้นบ่รถ
กดบ่ถือกดบ่ถือ
อืม
คือยิงมาได้
เหลือสองตัวไหม
น็อกแล้ว ปานเหย้า
เดี๋ยวเขายัดระเบิดเข้าไป
มันถึกไฟข่อย เฮ้ยเอ้าเหี้ย โอ้ เหี้ยเขาเล่นตามมันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองไปซ้อนกันไปซ้อนกัน ไปมันอยู่น้ำข่อยมันอยู่น้ำข่อย
เอ๊ะไม่รอเขา